มาแล้วครับ ขบวน634ต้นทางบึงพระปลายทางสถานีแม่น้ำนะครับ ขบวนที่หลีกอยู่นี้ก็คือ รถด่วนพิเศษขบวน13นะครับ วันนี้ช้าไปแล้วประมาณ30นาทีนะครับ จากตอนแรกช้า6นาที คือตอนแรกวอบอกว่าจะให้634หลีกที่โคกกระเทียมนะฮะ แต่หลีกไม่พอหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจเหมือนกันเลยปล่อยรถมา โอ้ผู้โดยสารรอจนแห้งแล้ว มาแล้วครับ รถจากอัลสตอมนะครับ ยังไม่รู้เลข โอ้ย อาสตอม4419นะครับ ได้เวลาปล่อยขบวน13แล้วนะครับ วิ่งผ่านไปแล้วครับขบวน634